สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูบ้าน ในหมู่บ้านจำรุงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ บ้านนี้ก็อยู่ในชุมชนที่ได้รับรางวัล หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อย่างยั่งยืนและปลอดภัยนะครับ อยู่ในตัวชุมชนเลย มีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นหมู่บ้านจำรุง เพื่อนบ้านมี หลายสิบหลังเลยนะครับ อยู่ใกล้ โรงพยาบาลตำบล ประจำตำบลของหมู่บ้านจำรุงด้วย แล้วก็ ตัวบ้าน ก็พร้อมอยู่นะครับ หรือว่าจะซื้อแล้วมารีโนเวท เป็นทรงทันสมัย ทรงโมเดิร์นก็ได้นะครับ ด้วยตัวโครงสร้างแล้วก็ ตัวไม้ที่เป็นเครื่อง บนของตัวบ้านนะครับ ก็ยังแข็งแรงสามารถที่จะรื้อแล้วก็ รีโนเวทปรับทรงได้นะครับ หรือจะซื้อแล้วอยู่เลยก็ได้นะครับ พร้อมเข้าอยู่ เนื้อที่ทั้งหมดในโฉนด เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะครับ อยู่ในชุมชนที่สะอาดปลอดภัย แล้วก็ บ้านนี้ก็จะอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอแกลง หลากหลายเลยนะครับ ใกล้สุดก็จะเป็นมหาลัยบ้านนอกนะครับ เป็นมหาวิทยาลัย จำรุงนะครับ เป็นมหาลัยบ้านนอก แล้วก็มีร้านส้มตำจำรุงนะครับ ร้านส้มตำชื่อดังของอำเภอแกลง แล้วก็ใกล้กับ วัด จำรุงนะครับ เดินทางไปทำบุญก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แหล่งท่องเที่ยวก็ใกล้สุดก็จะเป็นอนุสาวรีย์สุนทรภู่ ประมาณหกกิโลนะครับ แล้วก็ ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณเก้ากิโลนะครับ เดินทางจากถนนสุขุมวิทเข้ามาที่ตัวบ้านก็ประมาณสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ในชุมชนที่ สะอาด แล้วก็ปลอดภัยนะครับ หมู่บ้านได้รับรางวัล หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืนและเป็นสุขนะครับ บ้านก็พร้อมที่จะเข้าอยู่นะครับ หรือว่าจะมาปรับทรง ก็ได้นะครับ เครื่องบนเครื่องไม้นี่ยังแข็งแรงนะครับ สามารถรื้อและปรับทรงเป็นทรงโมเดิร์นก็ได้นะครับ หรือว่าจะมารีโนเวท ตามสไตล์ของผู้ซื้อได้เลยนะครับ ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ พร้อมโอนให้ ติดถนนอยู่ในชุมชน ที่สะอาดและปลอดภัยนะครับ หมู่บ้านจำรุงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลและเข้ามาได้นะครับ ยินดีพาเข้าชมนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับ รบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีบ้านที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือต้องการติดต่อให้ไปรีวิวทำการตลาดขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ บ้านสวนที่ดินให้ก็ยินดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ